สวัสดีตอนเช้าช่วง 8 โมงครึ่งนะฮะทุกคน โอ้โห ทุกคน ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ ตกทั้งคืนแล้วก็เช้านี้ก็เริ่มตกตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยนะครับ ก็คิดว่าแบบวันนี้ถ้าตกแบบนี้น่าจะแบบตกทั้งวันอ่ะเนาะทุกคน ใช่ไหมฮะ โอ้โห ดูดอกพวงคราม เธอก็ยืนยงคงกระพันท้าแดดท้าฝนนะฮะ ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ ดูนะ สวยนะฮะ พวงคราม วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะฮะ เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง ก็ฝนตกแบบนี้ก็มืดฟ้ามัวดินนะครับ ขนาดผมยังต้องแบบกางร่มถ่ายคลิปเลยนะทุกคนนะฮะ หยุดแบบ เอ๊ะ ถ้าตกแบบนี้นะฮะ คงจะตกไปเรื่อยๆ อะนะครับ คงตกทั้งวันอะนะฮะ แต่ก็ชุ่มฉ่ำ ตรงจุดนี้นะครับที่ทำเมื่อวานนะครับ แต่ยังไม่ได้มุงหลังคานะฮะ เป็นตรงจุดนี้ทำเมื่อวาน ที่ผมไลฟ์สดให้ดูกันนะฮะ นี่ต้นโอลีฟ ได้มาเจ็ดต้นนะครับ ของเดิมมีอีกสาม ก็เป็น 10 แล้วนะครับ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนดู น้ำนองเลยบางจุดนะฮะ ที่นี่ดีอย่างมันเป็นไอ้ทรายอะทุกคน พื้นข้างล่างมันเป็นทรายอะ เพราะว่าเขาถมถนนที่จะทำสะพานสมัยก่อนนะเนาะ มันก็เลยเป็นทรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นทรายข้างบน ฝนตกลงมามันก็แบบซึมลงเร็วเลยนะครับ ไม่รู้พายุอะไรเข้ามีใครรู้บอกคอมเมนต์มาบอกหน่อย นะฮะแถวเชียงใหม่แถวภาคเหนือเนี่ยนะฮะ พายุอะไรเข้าไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำถ้าฝนหยุดจะทำคลิป อเมริกันฮาวาย นะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ผมย้ายมาติดไว้ตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้ละ แผงโซลาร์เซลล์ หลอดไฟโซลาร์เซลล์ส่วนแผงก็วางข้างล่าง คอยเลื่อนหาแสงเอานะที่ไม่ติด เป็นแหล่งอะไรที่มันแบบไอ้เนี่ยนะครับ คอยเลื่อนหาแสงเอา นะฮะ นี่ก็คือจากมุม ถนนทางเข้าอีกทางหนึ่งที่มองเข้าไปครับ ก็ คงจะตกถ้าตกปลอยๆแบบนี้นะฮะ แต่มีช่วงหนึ่งที่มันตกหนักๆอ่ะเหมือนแบบอุ้ยหลังคาจะทะลุเลย คือเป็นช่วงประมาณสัก ตีหนึ่งอ่ะนะฮะ ตกหนักมาก นะครับ ก็เนี่ยพามาเดินชมสวน ท่ามกลาง บรรยากาศฝนโปรยๆนะครับบรรยากาศฝน ตกมันไม่ใช่ฝนตกลินนะเนี่ยมันหนักกว่าตกลินอีก นะครับดูต้นดูไอ้พวงชมพูนะฮะทุกคน แสงแดดไม่ออกเขาก็แบบไอ้นี่นะ พวงชมพูนะฮะนี่คือด้านอีกทางนึง โอเคเดี๋ยวพาไป เดินไปดูเลมอนซะหน่อยนะครับ แต่ตกขนาดนี้ยุง อย่าให้ขาดนะฮะ ฝนตกขนาดนี้ยุงอย่าให้ขาด เนี่ยผมเดินเข้ามาเนี่ยแบบไม่มีมือตบยุงเลยมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือ ร่มอ่ะ ไม่มีมือตบยุงเลย โอ้โหดูแต่บริเวณใต้ต้นมะยงชิดเนี่ยทุกคนดู คือแบบใบเขาเนี่ยจะ กันฝนได้ในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ที่โคนต้นเขาว่าโอ้ยแหล่งเพาะยุงนะทุกคน เหมือนยุงไปนอนอยู่ตรงนั้นนะ นี่คือน้องเลมอนของเรานะครับน้องเลมอนของเรา ก็ ผ่านการตัดกิ่งออก ได้ นิดนึงแล้วนะครับตัดกิ่งออกได้นิดนึงแล้วก็ จะทำให้มองเห็น น้องเขาชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ น้องเลมอนนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น น้องญี่ปุ่นนะครับเป็นน้องญี่ปุ่น โอ้ยยุงนี่นะฮะเป็นน้องญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้เหตุผลที่น้ำมันนองๆ เนี่ย เพราะว่าตอนที่น้องเข้ามาทำห้องน้ำอยู่แถวเนี้ย น้องก็เทน้ำปูนลงไปทุกคน มันก็เลยเป็นน้ำนองๆ น้ำไหลลงไม่สะดวกนะครับ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างชุ่มฉ่ำนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างชุ่มฉ่ำ ไอ้พวกที่แช่น้ำไว้อะ คือเป็นพวกกิ่งอะไรต่างๆ นะครับ เนี่ย เป็นพวกกิ่งอะไรต่างๆ บางทีก็มีคนมารับเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนมาขอก็ให้บ้างนะครับ ซื้อขายตามราคาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือบรรยากาศในสวนตอนฝนตกนะทุกคนนะ พามาเดินให้เห็นกันนะครับ ความชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกคน ยุงอย่าให้ขาดนะครับ ยุงเพียบเลยนะฮะ ก็นี่นะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ มาอัปเดตให้เห็นตอนฝนตกนะทุกคน ก็บรรยากาศฝนตกก็อะไรก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปหมดเนาะนะฮะ วันนี้วันหยุดก็พากันพักผ่อนอยู่บ้านนะฮะ หรือว่าหาอะไรทำอร่อยๆ กินกันนะฮะ กับครอบครัวนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคนนะ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆ ด้วยกันนะครับ เนี่ยทุกคน อเมริกันเลมอน อเมริกันเลมอนนะครับ สุกแล้ว เดี๋ยวจะผ่าชิมให้ทุกคนได้ดู โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ